ของต้อนมื้อนี้กะ
ขอคำ
อ้ายได้เด้อ
ผมบ่เข้าใจหลายเด้อบ่แสนเด้อ
อ่า กินกินได้อยู่แต่ว่าประเภทพวกนี้บ่ได้คลำหยังนะว่าอ้ายกินได้ปกติบ่
โดยโดยบ่ได้คาราม ได้ปกติบ่ได้คารามอยู่
ไม่ว่าเฮาเป็นไปซี่ใช่ป่ะ นึกว่านึกว่าแบบคลำนั่นนี่อะนะ
อย่าว่าท่านหมอ
บ่
อ่า
เพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นแนะนำว่าบ่อยากให้กินเนื้อ
โอ้ประเภทพวกเนื้อนี่ทุกชนิดเลยบ่
บ่เนื้ออย่างเดียว
อ๋อเฉพาะเฉพาะเนื้อเนื้องัวเนื้อหยังสิบ่
โดย
เออประเภทชิ้นหมูชิ้นหยังนี่กินได้เนาะโอ้ค่อยอันนี้น่ะยังยังทันได้มานอนบ่อ้ายหรือว่าแนวใด
ยังเด้อบ่แสน
ยังบ่เพราะมันยังบ่ทันได้แล้วปานใดเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ่า อ่าตัวแต่ว่ายังหัวฟังเลิกอยู่บ่เนี่ยอ้าย
บ่เลิกปานใดได้อบ่แสนเด้ คันฟังเลิกเพิ่นไม้ไม้พัดไม้พัดสั่นบัดนี้
<laughs> เฮงเฮงอยู่โลกยำเนาะ
โดย
บัดนั้น เอาอันพายุว่านี่ห่วยญาติเลยดิเนาะ
โดย
เสียวอยู่เด้
เมื่อวานนี้ผู้ค้าก็อยู่นี่แหละตอนมันลมมาทีแรก
ย้าย
เอ
อยู่บ่ได้มัน
ก็มา ม้าง
อ
ดังบุบบั่มบุบบั่มบุบบั่มมัน
คอกไก่ก่อนมันม้างเทิงๆบ่ได้
เออเฮ็ดเฮ็ดติดอยู่นี่เลยบ่
เฮ็ดอัน เฮ็ดอันนี้เลยเฮ็ดป้าอันนี้เลยคอกไก่เฮ็ดต่างหากบัดนี้บ่เอาใส่ในเฮือน
เออมันมันใกล้มันมันก็
เฮ็ด
มันสิ
น้อยๆอะซะก่อนนะซ้ำๆก็สิเฮ็ดนี่แหละเนี่ยอันเฮ็ด
เฮาเฮาเฮ็ดแยกไว้ต่างหากเป็นหยังข้าวไก่ เออ บ่สมมุติว่าเฮาเฮ็ดไว้นี่อย่าว่าเฮาเฮาก็นอนอยู่หั่นมันจะว่ามัน
อันนี้ก็
มีกลิ่น
ชั่วคราวซ้ำๆเฮาอันนี้ชั่วคราวนะ
อื
ซ้ำๆเฮาได้ย้ายตัวนั้นมาเฮาก็ไปใส่ตัวนั้น
ม อื
แล้วเฮาก็ม้างตัวนี้ไปเฮาก็ขึ้นตัวนั้นคอกไก่มันอยู่นี่เลยนะ
ม อื
อันนี้ก็เฮ็ดชั่วคราวซื่อๆนี่ตัวนั้นก็พอท่านได้ม้างเด้
ม อืมอืมอืม
แต่กี้หันคอกไก่
โอ้ไปหน่อยเนาะ หลอดคักหลอดแน่ต้นไม้นี่ก็เนาะ ไม่หลอดนั่นย่างใกล้บ่ได้เด้ย่างไกลไว้เด้นี่เนาะ แล้วมันคู่ลงมาสิหัวสิตื่นเด้นี่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กำลังย่างเข้าไปหาไอ้อาจพี่น้องเอ้ยพอดีว่ารถรถเข้ามาพี่บ่ได้จอดไว้ปูนเนาะ จอดไว้ทางผู้เพิ่นพอดีว่าทางชาวบ้านเพิ่นมากัน พากันมาเฮ็ดอันอันทางอะนะ มามื้อนั้นน่ะยังข้ามมาได้อยู่มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นพากัน
เพิ่นเทปูนพังท่อ
เทปูนอ่าเทปูนแหละเฮาก็เลยเอารถข้ามมาบ่ได้
แม่นๆพี่น้อง
ยังดีแต่ว่าบ่ไกลปานใดเด้แนมเห็นได้เด้
เฮ้ย
นั่นเด้
นี่
เออแนมเห็นได้เด้ อาจิกะ มานำกันมื้อนี้เนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องเนาะครั้งแรก
เออบ่เคยเข้ามาบ่
บ่เคยเข้ามาคือ
มาครั้งแรกก็พาย่างรถเนาะ
โอ้ อ๋อนี่เนาะ <laughs> มีกระป๋อมใครอยู่ดอกแถวนี้เนาะ
<laughs> โอ้ยถือไม้มงคองมาด้วย
แม่
โหล่ะเราพากันเฮ็ดหม่องเช่าอยู่นะ
เออ
เด้หม่องเพิ่นอยู่หม่องเก่าอันตะกี้อันเด้
อันนี้
อันเด้อยู่หั่นเด้
เสียงนี้บ่เดี๋ยวว่าเสียงพุ่น
พูนพูนพูนตัวนั้น
เออ
ตัวผักกระจาดนั่นน่ะ
อันนี้บ่คือว่าเตรียมย้ายที่ใหม่น่ะ
เออเพิ่นย้ายมาแล้ว
ที่เก่าเป็นจังไดเพิ่นบ่บ่ให้อยู่ อีจังได
เพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่ตลอดเออเพิ่นก็เพิ่นก็บอกให้ออกอยู่แล้วในโมเมนต์นั้น
บ่แม่นที่เพิ่นเนาะ
โมเมนต์ที่เพิ่นแต่วันนี้ทาง บ่เตียงทีมงานบ่เตียงเพิ่นมา ซื้อที่ใหม่ให้แล้วเด้
เออ
อ่าก็เลยว่ามื้อนี้ กลับมาอยู่ที่ใหม่นี้
ที่ของเราเองบัดนี้
<coughs> ที่เพิ่นเองเพิ่นพากันซื้อเด้
เออๆ
อ่า ให้ได้อยู่นี่แหละเนี่ย
เป็น
ข่อยเข้ามามื้อนั้นก็ ขับรถเข้ามาพี่ได้อยู่มื้อนั้นน่ะ เพราะว่าทางเพิ่นมาเพิ่นเด้
มาพี่ได้เนาะแม่นบ่
เออ ทาง ก็เข้าไปหันก็ได้ทางนะ
ตรงให้ตรงหน้าคัก
ลัดไปหันก็ลัดเข้าไปหันก็ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อากาศ
บ่แถวนี้ก็
อากาศดีได้ว่าจิต
เออ
อากาศดีดีได้
แถวนี้แบบทุ่งกว้างเนาะ
เออแบบว่าเฮาเฮามาแต่หรือว่าเราเราเราเหมาะเด้หม่องเราอยู่นี่
ทุ่งกว้าง เหมาะเนาะ อืม
หม่องเราอยู่นี่ถือว่าเหมาะอีหลีแบบว่ามันมันโล่งอะนะ
มันโล่ง
เออมันโล่งอะมันบ่อัดอ้ำมันอากาศก็โล่งเด้
แม่นแม่นแม่น
มันถือว่าเหมาะอีหลีหม่องเพิ่นซื้อที่ใหม่นี่
คักๆอยู่พุ่นมันยังว่าแยกแน่เนาะ
เออ เอออันนั้นหม่องหม่องเก่าเพิ่นอยู่นั่นก็โอ้ยสุดคือกันแหละหม่องนั้นก็ได้
เพิ่นสิไปได้เนาะ
เออ
อืม
วันนี้มีไผแหน่แล้วเข้ามาหาเพิ่นมื้อนี้
มีไผแน่เนาะ
<laughs> เออพากันเฮ็ดโอ้เนาะ
นี่
กำลังบ่แม่นสองผัวเมียเด้สองพี่น้องเด้
ของพี่น้องบ่
โอ้
พี่น้อง
มีไข่วะนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้ไข่เด้นี่หนักเด้อนี่
โอ้ดู
หนักทึบๆหนองเนี่ย
โอ้บ่บ่ค่อยนะ
โอ้ไข่เด้บ่จิเด้
ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยเนาะพูนๆตัวนั้นก็หังใหญ่ดี
เออ มึงเนี่ยมึงเนี่ย เฮ้ยเขา
ตรงยางตรงนู้นนะ เขาได้เมื่อก้อยแรงจัก
<laughs> เนาะ โอ
มันพอกระเทินนะ
้ นักเด้นี่นักชุดเลยนี่ อ่าแล้วบ่ต่อยกินวะเนาะ ต่อยไข่แล้วก้อย
ให้อาดให้อาดดิ
อ่า
เออ
อ่าโอ้มาอีกวันนี้กกงิ้วนี่ล่มลงบาดเลยเนาะ
เราจัดการเองบ่
อ๋อโธ่เรียบร้อยบาดนี่
อืม
มาวันนั้นยังโอ้ คือว่าได้พยายามมันล้มมันหยังไงมันหักใช่นะ
อืมอืมอืม
ไปทางไหนแน่เจ้ามื้อนี้
มื้อนี้ไปหาน้องด้า
เออเป็นได้น้องด้าข้อยบ่ได้ไปหาแต่ดนได้
เพิ่นย้ายมาอยู่บ่ที่ใหม่อ่าย้ายไม้ย้ายเสาย้ายไปสั่งนั่นแหละ
อื ม โอ้
ข้อยก็เลยซื้อสังกะสีกับอันน่ะตะนางไปให้
ข้อยก็จักมื้อ มีโอกาสก่อนข้อยสิไปเยี่ยมเพิ่น
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออ
ไปเบิ่งเพิ่นแหน่เนาะ
ใหญ่แล้วกูเก่าได้ดิเนาะ
โอ้ย คำเก่า
เฮ้ยจื้อกันบ่ได้บ่แดงแรง โน่นน่ะ <laughs> โอ้มาอีกวันนี้กกนี่ล่มเลยเนาะอ้ายเนาะ เออ
เนาะเนาะสบายดีเด้
ป้าเป็นใครก็ดีสบายดีอ้ายสบายดี
อ อ๋อตัวมีแต่ทหารแท้นี่เนาะ
สบายดีเด้อผู้จับกล้องให้บ่จักชื่ออยู่
<laughs> เลยบอกบอกคำ
สบายดี
สบายดีเด้อบ่าวค่ำบ่าวหยังน่ะ
บอกคำอุทุมพร
เอาจิต
บอกจิต
สบายดีเด้อ
ฮู้เพิ่นบ่เคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่
เคยได้เบิ่งคลิปอยู่คลิปสองคลิป
<laughs>
<laughs> เออโอ้ยเนาะมึงนี่มาต้อนรับอย่างดีเลยมึงเด้
ต้อนรับอย่างดีเลยหมาเพิ่นน่ะ
สับลาบเลย
จิมมี่อะนะฮะ
เฮ้ เฮ้
คือลำบากแท้บ่แสน
ฮะ
โทรบอกบ่ทัน
ฮะ เออบ่เป็นหยังไงบ่เป็นหยังเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลเด้นะเฮาก็แนมไปเห็นรถอยู่
โทรบอกบ่ทัน
เออ
ประเทศทางใหม่ติอ้าย
เป็นทีมกันเถื่อน
เออ
เอากินน้ำช้อน
เทกันเจือน
เออๆๆ
มันร้อน
อ่ามีมีอยู่นี่บ่แซนถือมาอยู่
เดี๋ยวนี่ได้อยู่นี่
นี่อันนี้ได้ของต้อนมานี่กะ
บอกคำ
อ้ายได้เด้อ
ผมบ่เข้าใจหลายเด้อบ่แสนเด้อ
อ่า กินกินได้อยู่แต่ว่าประเภทพวกนี้บ่ได้คลำหยังนะว่ากินได้ปกติบ่
โดยโดยบ่ได้กระทำ ที่ได้ปกติขอว่างเด้อบ่แสนเด้อ
เอ อนึกว่านึกว่าแบบ เออ <laughs> นึกว่าแบบว่าคลำของอยู่ของกินแบบว่า เอ่อกันอิหยังนะ
บ่ได้กระทำนะบ่แสน
แบบว่าเฮาเป็นมาซี่ใช่ว่ายาว่าท่านหมอเพิ่นบอกคลำนั่นนี่อะนะ
บ่ บ่
อ่า
เพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นแนะนำว่าบ่อยากให้กินเนื้อ
โอ้ประเภทพวกเนื้อนี่ทุกชนิดเลยบ่
บ่เนื้ออย่างเดียว
อ๋อเฉพาะเฉพาะเนื้อเนื้องัวเนื้อหยังสิบ่
โดย
เออประเภทชิ้นหมูชิ้นหยังนี่กินได้เนาะ
โดย
เอออ่าๆๆนั่งตั้งตั้งกันก็ได้อ้ายนั่งตั้งธรรมดานี่นี่นะมันจังสบายนี่นี่อ้ายนั่งอยู่นี่ อ่า มันจังจังบ่ครึ่งกระโตปานใดเนาะ อ่า นี่ก็พาทั้งเขาว่าจิตเพิ่นเข้ามา เล่นน้ำเนาะมาเยี่ยมมายามเพิ่นบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเด้
โดยเข้ามาก็ลำบากแล้วเนาะบ่จิตเนาะ บ่ค่ำเนาะ
<laughs> เออมื้อหาก
เข้ามาก็ถือย่างโลดเนาะ
หากมื้อมื้อนี่ก็คือสิแล้วคือสิแข็งอยู่เนาะ
โดย
คือสิเที่ยวได้อยู่ เออพอดีว่าทางชาวบ้านเพิ่นพากันเทแบบ สมมุติว่ายามฝนดีๆน่ะเที่ยวยากบ่อ้าย
เขาว่าขี้ต้มหลายเด้
เออ
ต้มลายเนี่ยบ่แซ่นเลย
ขี้ตมหลายเนาะ
ต้มลายปีนี้ก็สิบ่ไข่บ่ปีกายก็มันสิลายประเทศ
อันตัวตัวเทิงๆนี่ตัวมันมันชุดลงนี่มันยังจะอ้าย
เฮ็ดใหม่ปีกาย
มันไหลลงออกบ่มันไหลออกบ่
โดย ผู้ขาก็หากะมานี่นะบ่แซ่นยังบ่รู้จัก
เออ ยังยังบ่ทันได้รู้หยังเนาะ <laughs> เออเออๆทางอ้ายเพิ่นก็สิ
แม่น
ต้มลาย
ตื่นเต้นอีกได้มื้อนี้พี่น้องเนาะเพราะอัน บ่จิตเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
บ่เห็นจักเทื่อ
เคยเคยเห็นแต่ในในในคลิปว่าซั่น
เบิ่งสองสามคลิปว่าซั่นติ
<laughs> เออมาอีกวันนี้เดี๋ยวเพิ่นพากัน อัน
ล่มล่มเมื่อวานนี้บ่แซ่น
บักไม้บัดนี้เนาะบักไม้งิ้ว บักวานนี่บ่อ้าย
โดย
ไผไผบักอันนี้น่ะ
จ้างเพิ่น
อืมจ้างเท่าใดบักนี่
เท่าใดก็เอื้อยจะจ้างหลายปานใดก็
สามแสนห้า
สามแสนห้า
สามแสนห้าโอ้ทั้งฮ้อนทั้งหยังให้เลยเนาะ
โดย
อ่า บัดนี้ทอนมันเพิ่นจะเอาไปหยังบัดนี้อ้าย
พอนั้นว่าสิเฮ็ดตั้งพอได้นั่งนะพอได้ว่างหันว่างนี่
อ๋อสิหั่นหั่นพอได้เฮ็ดตั้งสิบ่
โดยพอได้ว่างหันว่างนี่บ่ว่างละ
เออก็ยังยังบ่ทันได้มีมีหยังเลยเนาะ
บ่ทันได้มีหยังเลยว่าซั่นเฮ็ดหยังก็ยุ่งยาก
โอ้ โอ้เฮ็ดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อจ้ะดิ
ยอดเลยเนาะ
เฮ็ดหยังก็ยุ่งยากว่าซั่นเอ้ยบ่มีไม้บ่มีตอก
เออเฮ็ดเฮ็ดเองเลยบ่นี่น่ะกับมือเลยแม่นบ่นี่
โดย โดยเฮ็ดกับเอื้อยนั่นแหละสองคน
เออ เออๆมึงแน่แปลนเบิดเลยพี่น้องเนาะโอ้
อีลากอีเรือไปบ่แซ่นเอ้ย
มันก็เป็นตาอยู่เลยเด้บาดนี้เนาะ เออเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังขึ้นมาโดด อ่าปัดกวาดมันแปลนโดดเกลี้ยงก้อยแบบโอ้
แต่ส่ำนี้แหละบ่แซ่นเอ้ยคนพิการเฮ็ด
อืม อืมยังจะถ้าว่านั่นก็ไล่เตียงอีกหน่วยหนึ่งหน่อยเนาะ
โดย
ได้เตียงอีกหน่วยหนึ่งมาวางเบื้องนี้พอได้
โดย
อ่านอนคนละเตียงเลยซี้อะนะ
โดย
เออ บ่มีไผเข้ามาบ่มื้อนี้
สองมื้อเด้บ่แซ่น
อ๋อ
เมื่อวานนี้ก็บ่มี
เออๆๆ
มื้อนี้ก็บ่แซนได้เข้ามาเป็นคนแรก
เออ เมื่อวานเมื่อวานนี้บ่บ่มีเนาะ
โดย
เออทางบ่าวเสียงบ่าวเตียงเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาเนาะ
บ่ได้เข้ามา
อืมอือๆ พอได้เพิ่นก็หลายเวียกหลายงานเนาะมันก็ขึ้นไปเซโปนแล้วบ่เนาะทาง <laughs> เสียงเพิ่นก็ อืม เออ ของไผล่ะบัดนี้บ่ครับ
ของผู้ค้า
ของเจ้าบ่โอ้
แม่นบ่
อาๆๆของอ้ายบ่
ของอ้ายเพิ่นเด้น่ะ
อาๆๆเอาให้อ้ายรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่า <laughs> รับก่อนก็ได้อ้ายบ่เป็นหยังเนาะโดยอ่าเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีทางบ่าวคำเนาะ
สวัสดีเด้อ
เป็นจั่งใดร้านค้าใหม่เฮาน่ะ
ฮะ
เปิดเฮ็ดคือว่าเห็นเปิดร้านเลย
ยัง ยังอยู่ยังบ่ทันได้พร้อม
เอาให้เปิดบ่
ยังอยู่
เออเฮ็ดซื้อเครื่องเฮ็ดหยังเข้ามาเลย
อืมแต่ว่ามันยังสิว่าจั่งใดเดะ
เอ้า
ฮะ
สรุปได้ของข่อย เอ
<laughs> สนั่นหวั่นไหวอยู่บัดนี้เนาะ
อ อาๆๆแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่ามีสายเข้า มีสายเข้าเว้ยเนาะจะ <laughs> เอ้ยบ่จื้อกันแล้วอะโอ้ยแซ่บอยู่บ่กินอาหารมื้อน่ะ <laughs> แซ่บอยู่บ่โอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะก็พอดี เออ เออบ่บ่เงียบปานใดเด้เนาะ
โดย
ส่ำกันดีๆเนาะนี่แม่เดียวกันบ่นี่อ้าย
ลูกตัวดำนี่เบิดน่ะ
เออลูกตัวดำนี่ โอ้
ได้เทื่อละโต
<laughs> โอ้ เออได้เทื่อละโตเนาะ
เทื่อละโตตัวอีเตี้ยนี่ก็
อืม
กับอีตัวเอื้อย เทื่อหนึงบัดนี้ ตัวนั้นก็เทื่อหนึงตัวนั้นก็เทื่อหนึงแล้วก็แล้ว
อืม โอ้ <laughs> ส่ำกันเลยเนาะ อ่า โอ้ค่อยอันนี้น่ะยังยังทันได้มานอนบ่อ้ายหรือว่าแนวใด
ยังเด้อบ่แสน
ยังบ่เพราะว่ามันยังบ่ทันได้แล้วปานใดเนาะอ้ายเนาะ
โดย
เออ อ้าโถ่แต่ว่ายัง ห้วยฟังเลิกอยู่บ่นี่อ้าย
บ่เลิกปานใดได้อบ่แสนเด้ คันฟังเลิกเพิ่นไม้ไม้พัด
<laughs>
ไม้พัดสั่นบัดนี้
เฮงเฮงอยู่โลกยำเนาะ
โดย
บัดนั้น เอาอันพายุมานี่ห้วยย้านเลยดิเนาะ
โดย
เสียวอยู่เด้
เมื่อวานนี้ผู้ค้าก็อยู่นี่แหละตอนมันลมมาทีแรกอยู่บ่ได้ว่ามันมันดังบุบบั่มบุบบั่มบุบบั่มแล้วมันกล้วย
เออ
ก็เลยไปซุ่นอยู่เถียง้ตัวนั้นไปซุ่นอยู่เถียง
โอ เอาเลย ย้านนี่ก็ยังยังถือว่าแบบ อันนั้นอยู่พี่น้องแต่ว่าหากก็สินั่นอยู่นี่น่ะเนาะเราก็ เอาลวดเอาหยังมัดไว้อยู่พี่น้องเอ้ย อืม
ก็เลยไปพักอยู่เถียงนั่น
ก็ ถามว่าปลอดภัยบ่ก็ยังยังมีความเสี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามันกับเราอยู่หม้องโล่งเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ย้านแบบว่าเวลาฝนตกฟ้าลงมาน่ะมัน หุบไปนี่ว้าโธ่ ย้านอยู่เดะนี่เนาะ
โดย
อืมอย่างน้อยก็คันคือว่า ได้ไม้สี่แปดเนาะ
โดย
ได้ไม้สี่แปดประมาณจักอัน ยี่สิบ สามสิบกว่าโตพู้นแหละ
โดย
เอามาเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังก็แบบพอได้อยู่
โดย
ให้มันดีกว่านี้อะนะอ้าย
โดย
อันนี้มันยังแบบ ยังยังยังบ่ยังบ่คักปานใดส่ำนี่
โดย
เออ เฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังนี่แหละเนาะ
ตามกำลังแหล้วบ่แซ่นเลย
อันนี้อันนี้เฮ็ด เฮ็ดแบบว่าแบบบ่ได้เสียเงินอันนี้เนาะแบบว่าเฮามัน
โดย บ่แม่นว่าบ่อยากเสียเงินตั้งบ่มีเงินบ่แซ่น
เออ <laughs> อันนี้เฮ็ดตามกำลังเฮาอันนี้น่ะเฮ็ดเฮ็ดเองเฮาเด้เฮาสร้างขึ้นมาเองเด้
โดย โดย
เออสมมุติว่าเฮาสมมุติว่าเฮาได้ไม้สี่แปดที่หยังมาน่ะเฮาก็จ้างเขาเจ้าเฮ็ดมันก็มันก็โอเคกว่านี้
โดย
ถ้าว่าเฮามีงบเฮ็ดอะนะพี่น้องมันก็
โดย
ใช้งบอยู่คันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดกระต๊อบอะนะส่ำอันบ่ส่ำส่ำเรือนแม่อุตสาที่ว่าบ่แสน
สามสามคูณหกสามคูณสี่เนาะบ่แซ่นเนาะ
เออ เออๆก็โอเคอยู่
สามเมตรคูณสี่เมตร
เฮาบ่ต้องเอาไม้อย่างอื่นเอาไม้สี่แปดอย่างเดียวก็โอเคแน่นดีอยู่นะอ่า
โดย โดย
ไม้สี่แปดนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่มันมันเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ชั่วคราวมันก็อยู่ได้นะ
โดย
แน่นโอเคดีกว่าไม้พวกนี้อีกอยู่ เออเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นได้ได้ซะอ้ายเพิ่นบ่ได้แจ้งในใดแหน่บ่อันเรื่อง
เงียบเลยว่าซั่นเงียบไปตั้งสุดสายเลยบ่เห็นเพิ่นแจ้งหยังไง
อื ม อืมๆๆก็ถือว่ายังบ่ทันได้มีเนาะ
บ่เห็นจั่งใด โดย
เออเฮาก็อยู่ไปก่อนนี่แหละเนาะอ้ายเนาะเฮ็ดจั่งใดซะเฮาก็ อ่าอยู่ไปตามสภาพมันนี่แหละก่อนเพราะว่าคันเฮาสิไปซื้อไม้สี่แปดสี่หยังมาก็โอ้มันก็ ตัวหนึ่งก็หลายพันเติบอยู่เดะเนาะตัวละประมาณ
บ่บ่ได้ฝันถึงแล
ฮอดแสนบ่
บ่รู้แลบ่ซั่น
แปดเก้าสิบพู้นเดะตัวหนึ่งเนาะ หรือว่า อิงตามบางหม้องเด้พี่น้องเนาะ
บ่เคยซื้อแล้วบ่แซ่นมีแต่ไม้ไว้ซี้แล้วมาเฮ็ด
ประมาณแปดสิบกว่าพันหรือว่าเก้าสิบบางบางบางร้านก็แสนพู้นเดะพี่น้องเอ้ยเนาะไม้สี่แปดนี่อยู่อยู่อยู่ราวๆนี้แหละเนาะ อันได้มาจักประมาณยี่สิบสามสิบโตนี่ก็ อ่า ถือว่าได้ได้เฮ็ดใหม่นะอ่าเฮ็ดใหม่ให้มันดีกว่านี้นะก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าอันนี้ก็บ่แซนก็เว้าคร่าวๆเผื่อไว้อะนะเพื่อว่า มีท่านใดเพิ่นใจบุญเพิ่นอยากช่วยเนาะอ้ายเนาะ
โดยสาธุแล้ว
เออคือตอนนี้เราก็ยังบ่ได้มีงบดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็อยากช่วยอ้ายเพิ่นนั่นแหละก็เว้าเผื่อไว้อะนะ
โดย
อยากให้มีผู้มาช่วยพอได้ให้มันดีกว่านี้อะนะเนาะ
โดย
อ่าพอได้สมมุติว่าคือเรือนเรือนหนึ่งชานก็เราก็บ่รู้ว่ามันสิไปฮอดไสเนาะ
โดย
ก็ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามีเสามี มีบล็อกมีอิหยังต่างๆเนาะ
โดย
แต่ว่าเพื่อเรือนเราสิแล้วเราก็ อยากมีหม้องอยู่หม้องเซาที่ปลอดภัยกว่าเก่าซี้นะ
โดย
เนาะก็ อิงตามมันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า <laughs> ท่านใดอยากช่วยก็ยินดีเนาะ
โดย
เออคำว่าได้ไม้สี่แปดจักกัน ถ้าสามสิบโตแล้วก็สังกะสงกะสีประมาณสิบกว่าแผ่นนี่ก็โอเคแล้วนี่พอได้อ้อมได้ขังไปก่อนเนาะ
โดย
อ่ากับเตียงนี่ซะนี่พอได้ มานั่งนี่ จักเตียงหนึ่งหรือว่าสองเตียงก็ได้เตียงแบบคือว่าแสนเคยซื้อน่ะ มันก็สองแสนปลายพี่น้องเอ้ย
โดย
สองแสนแปด สองแสนแปดนี่แหละแบบเตียงแบบมันเป็นไม้ไว้ซี้นะ อันว่าแบบก็คือแบบว่าเป็นไม้นิ้วไม้สังไพรนั่นก็ มันก็ประมาณสองประมาณสี่แสนซาว เตียงแบบนั้นน่ะตามที่ว่าแสนเคยซื้อมาผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม เฮาก็อดทนไปได้ได้เด้อเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ
โดยขอบมุกขอบใจเด้อบ่แซนเด้
อ่าอยู่ไปก่อนเนาะเครื่องของก็ยังบ่ทันได้เอามาเนาะเพราะว่าสถานที่เรายังบ่ทันได้แล้ว <laughs> อ่าอดทนไปก่อนนั่นแหละอยู่ไปก่อนพี่น้องเนาะถ้าหม้องอยู่หม้องเซาเรา
อ โดย ยัง โดย
แล้ว โอ้มืดมาแล้วอ้ายเอ้ยพู้นน่ะทางนั้นก็ได้เนาะ
โดยมือมาแล้ว
<laughs>
ขอบใจเด้อบ่แซนเด้อที่แวะเวียนมาเยี่ยมมายามเด้
เออ โดย ไปมาเยี่ยมอ้ายมื้อนี้ก็ทางหมอแสนก็
อ ให้กำลังใจ
บ่ได้มีข่าวบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องมื้อนี้เนาะมาเยี่ยมมายามแล้วก็ซื้อข้าวต้มขนมนมเนยและมาฝากมาต้อนอ้ายเด้อ
โดย โดยโดย
แล้วก็พาทางหมอจิตเพิ่นมาเยี่ยมมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าเพื่อว่า หลายๆคู่หลายคนช่วยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ อ่าก็ใครอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ้ายทางอ้ายเพิ่นก็อยู่บ่บ่ไกลปานใดเนาะ
โดย
พอไปพอมาได้ทางก็สะดวกสบายกว่าเก่าอยู่ สิเป็นยามไร่ยามนาก็คือสิมาได้ตลอดอยู่เบิ่งสภาพหนทางนี่ก็ <laughs> เออ
โดย
อ่าโหทางเบิ่งไปเยี่ยมเบิ่งทางเอื้อยเพิ่นก่อนเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอยู่นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอาได้เด้อ อ่าให้เพิ่นก็พากัน นี่แหละเฮ็ด อันนี้มีหยังใช่ตัวนี้เอ้ย
ว่าสิเฮ็ดคอกไก่อะไรล่ะ
แม่ เอ อ เออเฮ็ดข้าวไก่บ่นี่น่ะ
เฮ็ดคอกไก่อะไรมันคัน
เออ
คันเฮาย้ายแล้วของคอกไก่มันอยู่ตารางเลย
เออ
คันเฮาย้ายบัดคันบ่มามาคอกไก่ก่อนมันม้างเทิงๆบ่ได้
เออเฮ็ดเฮ็ดติดอยู่นี่เลยบ่
เฮ็ดอัน เฮ็ดอันนี้เลยเฮ็ดป้าอันนี้เลยคอกไก่เฮ็ดต่างหากบัดนี้บ่เอาใส่ในเฮือน
เออมันมันใกล้มันมันก็
เฮ็ด
มันสิ
น้อยๆอะซะก่อนนะซ้ำๆก็สิเฮ็ดนี่แหละเนี่ยอันเฮ็ด
เฮาเฮาเฮ็ดแยกไว้ต่างหากเป็นหยังข้าวไก่ เออ บ่สมมุติว่าเฮาเฮ็ดไว้นี่อย่าว่าเฮาเฮาก็นอนอยู่หั้นมันจะว่ามัน
อันนี้ก็
มีกลิ่น
ชั่วคราวซ้ำๆเฮาอันนี้ชั่วคราวนะ
อื
ซ้ำๆเฮาได้ย้ายตัวนั้นมาเฮาก็ไปใส่ตัวนั้น
ม อื
แล้วเฮาก็ม้างตัวนี้ไปเฮาก็ขึ้นตัวนั้นคอกไก่มันอยู่นี่เลยนะ
ม อื
อันนี้ก็เฮ็ดชั่วคราวซื่อๆนี่ตัวนั้นก็บ่ทันได้ม้างเด้
ม อืมๆๆ
แต่กี้หันคอกไก่มันอยู่กับตารางเลยเด้
อื
บัดนี้คอกไก่สิแยกไว้นี้ตัวนี้หันเอานอนชั่วคราวบ่ลางเทื่อว่าปั๊บเฮาม้างตัวนั้นบางเทื่อเฮาม้างมือนึงมันบ่แล้วเนาะ
ม เออ
เฮาก็ต้องเอาเครื่องมาปะนี่ก่อน
เออ
ตัวนี้หั่น
เฮ็ดพอได้เอาว่าเอาเครื่องเอาของไว้ก่อนเนาะ
โดยบัดนี้เพื่อเอาค้นเครื่องมาลางเทื่อเอาเฮ็ดมือหนึ่งบ่แล้วเด้ซะ
อื
มันบ่แล้วอยู่แล้วมือหนึ่งภายในสองสามมื้อเฮาก็ต้องตัวนี้เอาไว้ก่อน
ม แหน่พี่น้องเนาะ
บัดนี้เฮาบ่ได้หึงเด้ บัดนี้เฮาก็ต้องไปขึ้นตัวนั้น
<laughs> ไม่ <laughs> ไม่แล้วว่าเสียแท้ <laughs> โอ้ยเนาะ เออ
อันนี้ก็
เห็นสภาพเห็นสภาพแบบนี้นี่ห่วยเนาะป๊า
เฮ็ด โดย เอ็กสิว่าจังได๋แหละอะเป็นหยังดอก
<laughs> เฮ็ดไปได้เฮาก็เนาะ
โดย
มันบ่มีเครื่อง ไม้ไม้เครื่องไม้เครื่องตอกเด้เฮ็ดจั่งใดซะ
โอ้ยลูก จำเป็นเฮ็ดได้เลย
เออ อ่ามึงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นหม้องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาน่ะ โอ้โต
ข้อไก่ก็ว่าสิปะนี่เลยนะ ตัวนั้นมาแล้วก็ย้ายไปตัวนั้นอันนี้เฮ็ดไว้ซึบซาบเฮาว่างตัวนั้นมาเฮ็ดตัวนั้นแล้วเขาก็ย้ายคือตัวนี้เขาก็ม้างเลยบัด
อื ม
ข้อไก่ก็อยู่นี่เลยบัดนะความคือ
อืม โดยโดย อ๋อเอาไม้จักไม้เก็บมาแต่หม้องใดอะไรอะไรพอใช้ได้ก็ใช้ไปโลดเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ตัวผู้ของแน่พี่น้องเอ้ย
ไม่งอกไม่งิ้วมันนะ
หมายว่าเอาสังกะสีมุงแล้วก็เอาผ้าตัง กบลงอีกครั้งหนึงอันนี้เนาะ
โดย
อ่า
มันยัน มันเพราะมันกลางเว้นมันแดดนะ
อ่า หากเข้าไปในน่ะก็ พอซนห่มได้อยู่เด้อห่ะเนาะก็บ่ร้อนปานใดเด้อ
โอ้ได้ชนห่มนะ บัดปั๊บเฮาสมมุติว่าเฮาม้างตัวนั้นเลยตายจะผลทางเนี่ย
อืม แค่นี้แต่ดินอ่อนเนาะ
โดยดินอ่อน
<laughs> พอขุดอยู่บัดนี้
ดินอันตัวบนปุกตัวหันป้ามที่หินแห่
แข็งบ่
ขี้หินแห่หลาย
อืม อาๆโอ้พี่น้องเอ้ย
ไม่เฮือนก็เบิ่งนี่
ไม่เฮือนเพิ่นเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่เฮือนเลยนะ
อ่า <laughs> เบิ่งแน่ตัวนี้แหละเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โต เพราะว่าถ้าว่าเรามีไม้ดีๆเรา มีงบมีหยังจ้างช่างมันก็โอเคอยู่เนาะ
อืม
อ่าอันนี้มันยังแบบ
ตามมันนี่แหละมันก็จักสิว่าได้
อืม ทางเราก็บ่มี งบที่จะมาเฮ็ดให้แบบนี้ให้เพิ่นพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า ทางเบิ่งบางเทื่อทีมงานใหญ่เพิ่นเข้ามาแล้วก็เพิ่นมีข่าวมีหยังมาแจ้งก็มีเนาะ
อืม
<laughs> อ่า อ้ามื้อนี้ก็ย้านฝนตกอยู่อีกอยู่มื้อนี้ก็
ว่าแล้วมื้อนี้สินดับซ้ำ
แม่นบ่
มื้อนี้แดดเผากว่าคุมื้อเลย
โอ
เผาแห้งกว่ามื้อวานนี่
้ มันแห้มเนาะ
แม่น
อืม
จังว่ายันก็สิฟ้าวเฮ็ดอันมัน มันเดือนห้าเนาะคันเว้าเดือนลาวบ้านเฮาก็เดือนห้าเนาะเดือนห้าก็ได้เบิดมื้อนี้ได้
มื้อ อืม
เดือนห้าก็เบิดมื้อนี้ มื้ออื่นก็ มื้ออื่นก็ออกใหม่คำหนึ่งแหละออกใหม่คำหนึ่งเดือนหกคันเว้า
ตกอยู่ตกเป็นเดือนหกแล้วบาดนี้เนาะ
แม่นตกตกเดือนหกแหละคันไล่เดือนลาวเฮาเด้
เออ
มื้ออื่นนี่ก็นับไปครับมันออกใหม่คำหนึ่งแหละมื้ออื่น ออกใหม่คำหนึ่งมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกมื้อนี้เนาะ
อืม
ยี่สิบหก กับวันนี้คันมาไล่เป็นเดือน เดือนโลกกะ มื้อนี้เช้าวันยี่สิบห้ามื้อนี้ยี่สิบหก นี่เหลืออีกสี่มื้อก็เบิดบ่
อื ม
เดือนโลกหรือเดือนหยังเพิ่นเอิ้น
อืม
ไล่เดือนวันที่ก็ยังอีกสี่มื้อ
อืม
อีกสี่มื้อก็เบิดเดือนนี่
อาๆถือว่าตก
ก็ไล่เป็น
เดือนหกแล้วเนาะ
เท่านั้นค่ำเท่านี้ค่ำก็เบิดมื้อนี้แหละ ไล่คือพ่อแม่เขาว่าเบิดนี่แหละห่านเช้ามันก็
<laughs>
เช้ามันก็วันนี้แหละ
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮ็ดไปอยู่เซาไปก่อนนั่นแหละเฮ็ดได้เนาะ
โดย
อ่าน้อยก็น้อยคือสิ นั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหยุดทนได้อยู่
ทนได้ดอกปีหนึ่งก็ยา
เออเพราะ
หามาได้ก็ใช้อีก
เออ <laughs> เออเก็บหยังได้มาก็ใช้ไปโลดเนาะ
หามาได้ก็ใช้อีก โดย หาบ่ได้ก็ใส่อีกเนาะ
เออ
บ่ว่ากัน
เออ แบบว่าเราเอาเก็บตัวนั้นใส่แหน่ตัวนี้ใส่แหน่หลายอันมันก็แน่นแข็งเองมันเนาะ
แค่แน่นแข็งเอง
เออ เฮ็ดเฮ็ดหมดได้ตัวนี้
ตัวนี้ก็สิเฮ็ดหม้อนี้
<laughs> เออสิเอาสังกะสีตัวนั้นมาใส่อีกเนาะ
โดยกะทิกะตอนก็ใส่ข้อไก่แล้วก็เอาอย่างมาปลุกให้เขาพอเขาได้นอน
เออเออๆ โอ้ ร้อนแท้อันนี้เนาะ
ฮ้อนก็แท้แล้ว
เออๆๆมันแดดอ่อนน่ะจั่งเฮ็ดอันนั้นอีกอันนี้เนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยฮ้อนก็เขาห่ม
อืม เออ พอเฮ็ดหม้องอยู่เราเองเลยเฮ็ดได้เนาะ
ที่ว่าสิเบะไงงอนก็บ่ได้น้องบ่แล้วจักเทื่อ
<laughs> มีแต่ว่าร้อนได้เลยติ <laughs> โดย
แต่ว่าเฮาก็ต้องสู้เนาะ สู้เพื่อชีวิตเด้
เออนี่แหละพี่น้อง
ถอยก็บ่ได้แล้วลูก
อยู่ไปหั้นแหละเนาะ
อ้าวขอบใจหลาย
โดยมาเยี่ยมเบิ่งมื้อนี้ พาทางหมอจิตเพิ่นมาเล่นนำเนาะ โดย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะสภาพหม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นตอนนี้ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าโต อากาศร้อนๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ่าไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เนี่ยพุ่นน่ะอันงน อามีก็ตอบเพิ่นก็กองจะพูกจะพูนอยู่ มีน้ำมีนายใช้แล้วเพิ่นเจาะเพิ่นทางน้ำให้เลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อ่าเอาโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนก็สิได้ ขอตัวไปก่อนเด้อเพิ่นจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็พาทางหมอจิตหมอคำเพิ่นเข้ามาเยี่ยมยามทาง อัน อ้ายอาจเนาะเพิ่นก็นี่แหละพากันปลุกกันมามื้อนั้นยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้เพิ่นอ่าเพิ่นปลุกอ่าจนว่าสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอได้อยู่ได้เซาไปก่อนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะทนเซาไปก่อน เป็นจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยไปซะเนาะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลำลาไปก่อนแล้วอันนี้ก็เพิ่น บักไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย